เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เออสตีเพื่อนๆชาวกินเวททุกคนวันนี้นะครับก็พบกับคลิปสำรวจ patch กันประจำอัปเดตของคุกกี้ตัวใหม่ล่าสุดคุกกี้พญาวาฬกันเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่ประกาศอัปเดตกันดีกว่าเนาะก็คุกกี้พญาวาฬเนี่ยเป็นคุกกี้ระดับ epic ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งถูกอัปเดตเข้ามาอัปเดตมาพร้อมกับสัตว์เลี้ยงแล้วก็มี skin ใหม่เนาะเป็นระดับ super epic เนาะความฝันแสนหวานในปิดเทอมฤดูร้อนเนาะแล้วก็มี skin เยลลี่เซตประจำตัวนะกิจกรรม title chapter 2ของอนาคตแห่งนครใต้สมุทรแห่งใหม่นะก็ได้ทำการเปิดไปที่เรียบร้อย ส่วน chapter 1เนี่ยก็ได้ทำการสรุปผลนะสำหรับในเรื่องของการแก้ไข bug ปรับสมดุลเกมนะก็จะมีการปรับแค่สมบัติอย่างเดียว นั่นก็คือปืนฉีดน้ำม้าน้ำบุ๋งบุ๋งนะมีการเปลี่ยนรูปแบบการใช้ความสามารถให้สอดคล้องกับระยะทาง มีการเพิ่มคะแนนหยดน้ำนำคะแนนที่เพิ่มของเยลลี่ในหยดน้ำออก แล้วก็นำโบนัสคู่ผสมของคุกกี้พิงช็อกโกออกก็คือสมบัติชิ้นนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนจากสมบัติที่มีความสามารถในการเพิ่มคะแนนเยลลี่ด้วยเอาออกไปนะมันถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสมบัติสายทำแต้มปกติไปแทนนะผมคิดว่าคุกกี้ตัวใหม่เนี่ยน่าจะเอามา combo กับสมบัติตัวของปืนฉีดน้ำแหละให้เดานะเพราะว่าเขาก็ buff ปืนฉีดน้ำมาเนาะซึ่งปืนฉีดน้ำก็อย่างที่เห็นว่าไม่มีเพิ่มคะแนนเยลลี่แล้วนะก็สมบัติชิ้นนี้เนี่ยเมื่อก่อนมันก็จะเป็น cooldown แล้วก็เพิ่มคะแนนเยลลี่ที่มันฟองห่อหุ้มนะแล้วก็มีคะแนนที่เวลาฟองระเบิดแต่ตอนนี้เนี่ยมันถูกเปลี่ยนใหม่กลายเป็นสมบัติสาย speed แทนนะผมซึ่งน่าสนใจนะเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้ท้าชิงใหม่มาท้าชิงตัวของแผนที่ดาวนะผมก็ต้องดูกันว่ามาน้ำเนี่ยสมบัติแต้มมันจะดีแค่ไหนกันนะกดรับมาเลยนะผมก็พญาวาฬก็เป็นระดับ epic ทั่วไปนะแต่ว่าผมชอบดีไซน์นะผมดีไซน์สวยดีนะแล้วแบบมีความยิ่งใหญ่นิดนึงนะเพราะว่าเป็นถึงระดับพญาวาฬนะผมก็รับมาแล้วแล้วผมจะ up level เลยนะเนื่องจากเมื่อคืนผมเปิดหีบทองไปแล้วดังนั้นผมก็จะใช้ potion ยัด max ไปเลยละกันนะผมก็ใช้ potion ไป305ขวดเนาะ โอเคก็ตัวของพญาวาฬ cooldown อยู่ที่33วินะผมแล้วก็ candy ตีอะไรเป็นที่เรียบร้อยเนาะเรามาอัพสัตว์เลี้ยงกันต่อน้องเคยนะผมก็ถ้าดูจากความสามารถเนี่ยน้องเคยคือไม่ได้มีความสามารถในการให้พลังชีวิตอะไรนะดังนั้นถ้าดูจาก cooldown เนี่ยให้ผมเดาๆนะ cooldown จังหวะของพญาวาฬเนี่ยน่าจะอารมณ์เดียวกับน้องนัทปะให้เดาๆนะผมเพราะว่าส่วนใหญ่ cooldown ประมาณนี้แล้วก็สัตว์เลี้ยงประมาณนี้เนี่ยมันน่าจะอารมณ์แบบใช้ skill ประมาณนี้นะผมล่าสุดที่เป็นจังหวะประมาณนี้ก็คือน้องนัทเลยนะแต่ถ้าเอาเป็นแบบ3ขวดที่เป็นสัตว์เลี้ยงสายให้แต้มก็ล่าสุดก็น้องแสงอะไรมันก็มีหลายตัวนะผมตัว buff ล่าสุดก็มีเยอะแยะนะอ้าวตีได้พรประจำตัวแล้วถือว่าดีนะผมจะได้ไม่เปลืองตัวนะ คือการที่ตีได้พรประจำตัวเร็วเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะผมลูกบงลูกบาศก์อะไรผมก็ไม่ได้มีนะกิจกรรมก็อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะผม เป่ายิงฉุบกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะผมรอบนี้ได้คริสตัลกับลูกบาศก์นะ อันนี้เป็นรางวัลจากการอัปเกรดน้องวานแล้วก็สมบัติปืนฉีดน้ำนะผม ก็ patch นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะมันมีแค่นี้จริงๆนะฮะอย่างว่ามันเป็น patch กลางเดือนนะมันก็เลยอาจจะแบบเงียบๆเหงาๆไม่มีอะไรแบบอัปเดตเป็นชิ้นเป็นอันอะไรมากมายนะผมมาดูกันที่ skin สักนิดสักหน่อยนะผมก็ตอนนี้ดาวเกลือผมยังมีอยู่แค่66อยู่เลยนะช่วงที่สัปดาห์ที่ผ่านมาคือเล่นน้อยมากนะผม <laughs> เลยแบบแทบไม่ได้ดูโฆษณาแทบไม่ได้เก็บลูกบาศก์อะไรเลยนะก็มาเป็นตู้แยกนะผมใครที่ยังไม่ได้เคลปก็ตู้น้องยังอยู่นะก็สามารถไปเปิดกันได้นะผม chapter 2เปิดเป็นที่เรียบร้อยสำหรับกิจกรรม title นะผมส่วน challenge น้องวานอ่ะก็มานะผมเรามาเล่นกันที่ challenge กันดีกว่าเนาะซึ่ง ถ้าสมบัติมาเป็นอย่างนี้แล้วก็อารมณ์ประมาณนี้ก็น่าจะเล่นเป็นสาย speed นะผมแต่ว่าสมบัติที่เขาใช้นี่เป็นสายทำแต้มล้วนเลยนะเอาเป็นว่าผมจะรีวิวสมบัติใหม่ด้วยละกันนะผมก็ เล่นเป็นสาย full speed เลย อยากดูไงว่าแบบสมบัติใหม่มันจะอารมณ์ประมาณไหนนะผมอ่ะงั้นใช้ไปตีสูงอีกชิ้นละกันงั้นไปเริ่มกันเลยดีกว่านะผม เก็บฟอง แล้วก็ว่ายน้ำไป พุ่งไหม พุ่งระดับหนึ่งนะผม มันก็พุ่งนะแต่ไม่ได้รู้สึกว่า speed แบบเวอร์หรืออาจจะเป็นเพราะเราเล่นในศูนย์ฝึกมันก็เลยรู้สึกว่า เรากะ speed มันไม่ถูกอะไรอย่างนี้ โอเคฟองเวอร์ชันนี้ให้แต้มอย่างเดียวนะ ก็คือให้แต้มอย่างเดียวแล้วไม่ได้มีความสามารถในการเพิ่มคะแนนแล้ว ก็ แอบไม่คุ้นชินเหมือนกันนะ <laughs> เพราะปกติเราจะคุ้นชินกับการที่สมบัติฟองมันให้แต้มด้วยไงแบบเคลือบเยลลี่แล้วได้แต้มเพิ่มเนอะแต่จริงๆมันเป็นสมบัติที่แบบตอนมันมาตอนนั้นอะไม่ค่อยนิยมเล่นเท่าไหร่นะ มันบวกแต้มน้อยนะคือสมบัติที่มันแบบให้คะแนนประมาณนี้แล้วก็แบบมีความสามารถในการแบบ ให้คะแนนของตัวมันเองแล้วก็มีการเพิ่มคะแนนเยลลี่ด้วยอะคือส่วนใหญ่ถ้าเกิดไม่ได้ให้แต้มมันเองเยอะหรือไม่ได้ให้คะแนนเยลลี่แบบเยอะจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ค่อยนิยมใช้กันเท่าไหร่เนอะพวกเป็ดที่มันเป็นครึ่งๆกลางๆอะไรเงี้ยคนก็จะไม่ค่อยนิยมเล่นเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันบวกแต้มไม่คุ้มเนอะอย่างอ่ะยกตัวอย่างแบบหอยคลื่นหรือพรมแดงอะไรเงี้ยมันเด่นในตัวของมันไงมันแบบชัดเลยว่าฉันเน้นเพิ่มคะแนนเยลลี่นะอะไรเงี้ยมันก็จะเอาไป combo ได้ดีกว่าอย่างพิงช็อกก็วงเวทอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นภาพกว่าเนาะแต่ถ้าเป็นสมบัติที่แบบเน้นให้แต้มก็เน้นให้แต้มปกติไปเลยอะไรเงี้ยผมว่ามันดูแบบมีอะไรที่มันแบบ ดึงดูดมากกว่านะในเรื่องของการใช้งานเนาะ โอเคผมไม่ได้ดู skill วานเลย <laughs> มัวแต่บ่นนะอ่ะก็น้องเคยเนี่ยมันจะหยิบเยลลี่มากิน3ครั้งถูกไหม เท่ากับว่าถ้าในด่านไม่มีเยลลี่น้องก็จะใช้ความสามารถไม่ได้เนาะก็อันนี้ก็ต้องจะเป็นข้อควรระวังนิดหนึ่งเนาะไม่รู้ว่ามันกินพวกเยลลี่แบบ พวกเยลลี่พิเศษได้ด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องไปทดสอบอีกทีนึงเนาะ โอเคก็ตอนที่ผมมาอัดอยู่วันนี้ก็จะบ่ายๆนิดนึงเนาะ <laughs> วันนี้สายนิดนึงนะก็เลย อาจจะแบบ patch มันมาตั้งนานแล้วแหละมาแต่เช้าแล้ววันนี้ก็สายนิดนึงนะผมไม่รู้คลิปนี้จะได้ลงแบบ เย็นๆหรือค่ำๆนะเดี๋ยวจะพยายามรีบตัดลงละกันนะผมอ่ะโอเค ก็ไอที่มันเป็นวานพ่นน้ำเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็น candy วิเศษนะซึ่งเท่าที่ดูเนี่ย ถึงจะบอกว่าเป็นสายพุ่งเหรอแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าไม่ได้พุ่งไกลเวอร์ขนาดนั้นหรือเปล่าอันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวแต่นั่นแหละอย่างที่บอกคือเรามาเล่นใน challenge ไง speed มันเลยรู้สึกว่าแบบยังไม่ได้เร็วมากแล้วเราไม่ได้ใส่สายเครื่องยนต์ด้วย เดี๋ยวต้องไปทดสอบในด่านว่าระยะประมาณไหนด้วยนะครับแต่ถ้าให้เดาจังหวะถ้าดูจาก cooldown อะไรเงี้ยผมคิดว่าน่าจะพอๆกับพวกน้องนัดนะแต่ว่าต้องดูระยะอีกทีเพราะว่าพอมันเป็นจังหวะประมาณนี้แล้วระยะมันพอๆกับน้องนัดอะมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไง แต่ถ้าระยะดีขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยผมว่ามันจะกำลังโอเคนะเดี๋ยวต้องไป test อีกทีนึงนะแบบด่านเยดูซ่าเล่นได้ไม่ต้องพึ่งเครื่องยนต์อะไรเงี้ยผมว่ามันจะดีมากเลยนะ โอเคเรา diamond เป็นที่เรียบร้อยเนอะอย่างว่าอันนี้มันเป็น challenge เวอร์ชันปกตินะมันก็เลยอาจจะดูขึ้นง่ายหน่อยเนอะ ถือว่ารอบนี้นี่ทำ base แต้ม challenge ออกมาโอเคนะ นี่ขนาดเรายังแบบไม่ skill ปิดท้ายเรายังได้ diamond แล้วเนอะดังนั้นใครเวลสักเวล7เวล8ผมว่าก็น่าจะมีโอกาสผ่านนะ โอเค skill ปิดท้ายไปเนอะ โปะโปะโปะแต่จริงๆผมชอบสมบัติมาน้ำนะมันแบบมันเสียงมันสะใจดีเวลาฟองมันระเบิดอ่ะ ผมชอบนะเอาจริงๆโอเคประมาณนี้เนอะอ๋อแล้วก็ชิงถ้วยมันตัดผลแล้วเนาะอย่างที่ผมเคยพูดไว้ว่าชิงถ้วยเนี่ยมันจะตัดผลในทุกๆการอัปเดตเนาะใครที่เล่นชิงถ้วยค้างไว้ก็มาดูสรุปผลได้นะผมก็ ไปตาลีตาเหลือกไต่มาเนาะ <laughs> ไปตาลีตาเหลือกไต่มาจนในที่สุดก็ขึ้น legend ได้นะเอาจริงๆไต่ legend ในช่วงสัปดาห์แบบในช่วงการอัปเดตช่วงแบบรอบแรกก่อนที่มันจะมีการอัปเดตด่านนี้คือเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยนะ ผมไม่อยากไต่เลยแต่นั่นแหละอ่ะก็ไต่มาได้เป็นที่สำเร็จนะผมก็ปลดล็อกด่าน4ดาวใหม่เนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองไป survey ด่าน4ดาวใหม่กันดูไหม อ๋อมาเป็นด่านธีมต้นไม้พันปี อันนี้คือด่าน4ดาวนะ speed มันก็จะเร็วๆหน่อยนะผม ส่วนใหญ่ด่าน4ดาวมันจะมีความยากนะนี่ไงชนละหนึ่ง ต้องโดดเร็วๆหน่อยเนาะเพราะว่า hitbox ของลูกธนูนี่ แอบใหญ่อยู่เหมือนกันนะ คือด่าน4ดาวมันจะมีแบบความยากของมันอยู่นะ อันนี้คือด้วยความที่มันเป็น speed 20% ด้วยเมื่อกี้เราไปเล่นด่านที่ speed มันน้อยมาไงเราเลยรู้สึกไม่ชินไปเลย <laughs> ไม่ชินจริงนะพอแบบมาเล่นด่านที่แบบ speed เนี่ย speed เยอะๆแล้วเพิ่งเล่นด่าน speed น้อยมาแล้วมาเล่นด่าน speed เยอะนี่มันแบบแอบไม่ชินจริงๆนะฮะ โอเคถ้าดูจากระดับความยากเนี่ยณตอนนี้นะ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเล่นให้ชินก็อาจจะได้อยู่สำหรับช่วงด่านแรกๆนะแต่ในช่วงด่านหลังๆเนี่ยอันเนี้ยไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคเยลลี่หมีสีเหลืองดูเยอะนะณตอนนี้ในความรู้สึกส่วนตัวคือเยลลี่หมีเยอะนะ อาจจะสายหมีสายหมีอาจจะได้เล่นเหมือนกันนะดูจาก pattern ด่านละหรือ Devil ยังแบบคลองอยู่นะด่าน4ดาว ถ้าดูจาก pattern คือถ้า Devil ยังคลองอยู่ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่นะต้องดูว่าด่านแบบมันสั้นมันอะไรยังไงนะตอนนี้เราได้ potion ใหญ่มา1 potion เล็กมา1เนาะหรือ2วะ แต่ที่แน่สมบัติสายหมีผมว่ามาแน่เพราะว่าเยลลี่หมีค่อนข้างเยอะนะ เยลลี่หมีค่อนข้างเยอะระดับหนึ่งเลย จึ๊บจึ๊บ อ๋อ มันต้องโดดขึ้นไปบนนั้นเหรอโอ้โหเป็นจุดโดดวัดใจอยู่เหมือนกันนะไอจุดเมื่อกี้ แบบเราต้องโดด2ชั้นเข้าไปตรงกลางเพื่อไปเก็บปาร์ตี้หมีกับไออะไรนะ ไอ เวียดเลดเวทมนต์ วัดใจเหมือนกันนะฮะ โอ้จุดวัดใจเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยด่านนี้ แอบน่ากลัวนะแอบน่ากลัว potion ขวดที่2เนอะแสดงว่าเรื่องการวาง potion เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหมือนด่าน4ดาวทั่วไปก็คือน่าจะมีขวดเล็กประมาณ2ขวดในช่วง 2-3 ขวดอะประมาณนั้นในช่วงแบบด่านแรกๆอะไรเงี้ย แล้วก็มันน่าจะมีแบบเป็นอะไรนะ potion ใหญ่ประมาณสัก3ขวดเนาะดังนั้นผมคิดว่าพวกตัวที่แบบ Devil อะไรเงี้ยน่าจะแบบได้อยู่นะ โอเค อ่ะลองดูผลัด2ต่อ ถือว่าเป็นการ survey ด่านนะไม่ต้องซีเรียสนะว่าแบบทำไมใช้เซตแปลกๆนะแค่จะ survey ด่านเฉยๆนะ <laughs> แต่ทุกคนจะได้ดูด้วยว่าด่านมันมีความยากอะไรยังไงแค่ไหนนะอ่ะพูดมาก ไม่มีสมาธิเล่นใดๆทั้งสิ้นนะ แต่ว่านั่นแหละ แน่ๆเดี๋ยวอาจจะมีแบบเล่นเซตด่าน4ดาวให้ดูก็ได้นะเดี๋ยวดูก่อนดูอารมณ์ตัวเองก่อนว่าแบบถ้าด่านมัน โอเคตรงนี้ต้องโดด2ที จุดดักเยอะเหมือนกันนะเนี่ย potion เล็กอีก2ขวด potion ใหญ่ตอนนี้ potion เล็กเราเก็บมา4ขวดแล้วนะในผลัดแรกโอ้ผมว่าถ้าระยะประมาณนี้ Devil ก็น่าจะยังเล่นได้อยู่ปะผมว่า Devil อาจจะยังเล่นได้อยู่นะ คือด้วยความที่ด่านประมาณเนี้ยต้องสไลด์นี่ คือด้วยความที่ถ้ามันวางขวดเลือดไว้ประมาณเนี้ยแบบถ้าขวดเลือดยิ่งเยอะอะ Devil มันจะยิ่งแบบมีโอกาสเล่นได้ไง พวกตัวแบบแบ็คเบอร์รี่ Devil อะไรเงี้ยผมว่าตัวพวกนั้นน่าจะแบบน่าหยิบมาเล่นพอตัวนะ แต่ด่านท้ายเนี่ยไม่รู้ว่ามี potion หรือเปล่า คิดว่าไม่น่ามีปะ ถ้าเป็นด่านรอบก่อนด่านไอหุ่นยนต์มันมี potion ระหว่างทางไง น่าจะคล้ายๆด่านสี่ดาวเหมือนเดิมแหละ ก็คือเยลลี่หมีค่อนข้างเยอะ แล้วก็การวาง potion ก็จะมีความแปลกๆนิดนึง คืออย่างว่าด่านสี่ดาวมันมีความแบบเป็นเอกเทศของมันนะเซตมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเนาะโอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าชอบมากก็สมัครสมาชิกได้เนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย